เป็นไปได้ไหมว่าก็เพราะต้องการจะ รวบรวมพยานหลักฐานให้มันชัดเจนถึงได้ยอมจ่ายอาจจะกี่งวดก็ว่ากันไปเพื่อให้มันมีหลักฐานมากเพียงพอขอหมายจับคุณศรีสุวรรณแล้วก็ปฏิบัติการเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาถ้าไม่มีตัวเงินให้เห็นไม่มีการจ่ายให้เห็นเนี่ยมันอาจจะไม่ชัดเจนหรือเปล่าครับท่านเสรีพิศุทธ์ครับ
อันนี้มันก็แล้วแต่จะพูดนะนะฮะ มันก็แล้วแต่จะพูด มันก็จะเป็นไปได้ทั้งนั้นน่ะ
อืม
นะแต่ว่า ไอ้คำว่าเป็นไปได้ทั้งนั้นหมายถึงผมผมหมายถึงว่าก็ต้องตรวจสอบทั้งหมด คนเป็นผู้บัญชาก็ต้องตรวจสอบ ตกลงไอ้ข้อมูลที่เขาร้องน่ะมีจริงไหม
อืม
หรือถึงแม้คุณศรีสุวรรณจะถูกดำเนินคดีไปในเจ๋งดอกจิกจะถูกดำเนินคดีไปอ่ะนะก็ต้องไปสอบคุณคุณมีข้อมูลอะไรไหมว่าเขาทุจริตใช่ไหม
อืม
ใช่ไหมฮะ นะถ้ามีข้อมูลทุจริตก็ต้องดำเนินคดีอธิบดีไป
อืม
นะหรือแต่ว่า ถึงจะมีข้อมูลที่ทุจริตแต่คุณไปเรียกรับทรัพย์สินเขาคุณไปเรียกรับทรัพย์คุณก็ต้องถูกดำเนินคดีเหมือนกัน
มันก็ต้องทั้งสองฝ่ายตรวจสอบทั้งสองฝ่ายตรงในแง่นี้
นะ ครับครับ
ท่านท่านมีมีข้อสังเกตอย่างไรกับพฤติกรรมอาจจะอาจผมว่าอาจจะมีมากกว่านี้อาจจะไม่ใช่แค่คุณศรีสุวรรณหรืออาจจะมีคนที่อยู่เบื้องหลังคุณศรีสุวรรณด้วยเนี่ยไอ้พฤติกรรมการไปขู่หน่วยงานราชการตรงนั้นตรงนี้เดี๋ยวจะแฉนะจ่ายมาซะดีๆจะได้ยุติเรื่องไปหรืออาจจะไม่ส่งเรื่องไปให้กรรมาธิการอ้างว่าไปเคลียร์คนนั้นคนนี้ได้เนี่ยมันทำไมมันทำงานหากินกันง่ายขนาดนี้ครับ
คือคืออย่างนี้ฮะบรรดาสสนะครับ หรือคนที่เป็นกรรมาธิการอะไรต่างๆเหล่านี้นะ มัน ไม่เคยทำงานราชการมาส่วนใหญ่จะไม่ค่อยรู้ระบบจะไม่มีความเข้าใจนะฮะ แล้วก็ มาเนี่ยถ้าเสีย ซื้อเสียงมาพูดง่ายนะครับเสียเงินมาแล้วนี่พอเข้ามาเป็นแล้วเนี่ยมันก็จะมีเงินเดือนสสนะแล้วก็เงินเดือนที่พรรคจ่ายให้อีกนี่คุณวราวิทย์รู้ไหมพรรคการเมืองใหญ่ๆเนี่ยนะเขา จ่ายจ่ายเงินสสกันทั้งนั้นน่ะ
อืม
อย่างน้อยคนละสองแสนต่อเดือน นะฮะพรรคใหญ่นะสองแสนต่อเดือนต่อคนแล้วคิดดูมีสสร้อยคนต้องใช้เงินเท่าไหร่ นะครับใช้เงินเท่าไหร่เมื่อคุณจ่ายจ่ายไปแล้วแล้วคุณไม่หาเลยพรรคการเมืองต่างๆก็จะหาเงินด้วยทุกวิถีทางอย่างเงี้ยนะจากโครงการต่างๆนู่นนี่นะผมว่ามันระบบการบ้านเมืองแล้วมันเสียไปหมดแล้วนะครับ มันลำบากที่จะมาแก้ไขนะเพราะมันเสียผู้เสียคนตั้งแต่นู่น จะเลือกตั้งชาวบ้านก็รับจากเงิน
อืม
ไอ้นี่อยากเป็นก็จ่ายเงินถ้าไม่ได้จ่ายเงินก็ไม่ได้เป็นอะไรอย่างเงี้ยนะอย่างพรรคผมนะไม่ได้จ่ายเงินได้มันแค่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ยนะ
อืม
อะไรอย่างเงี้ยนะก็มองเห็นเห็นกันอยู่นะ
ครับ
คนประชาชนไม่ได้มองเลยว่าใครใครทำดีใครคนดีนะใครคนไม่ดีไม่มองมองแต่เงินอย่างเดียวเพราะฉะนั้นนี่มันก็เป็นผลเสียหายนี่พอเข้ามาแล้วเป็นไง ก็มาต้องมาแสวงหา ถูกไหมฮะมาแสวงหากัน นะแล้วแต่ คุณยืนอยู่ในจุดไหนถ้าอยู่ในการวิจารณ์การวิจารณ์ไหนจะเรียกเงินที่ไหนได้บ้างอะไรต่างๆอันนี้ก็ว่าไป
อืม
อย่างคราวที่แล้วผมเป็นประธานการวิจารณ์กฎหมายก็มีสส นะของพรรคใหญ่ที่เป็นรัฐบาลตอนนี้ นะครับเรียกรับทรัพย์สินอธิบดีกรมน้ำอย่างเงี้ย ผมก็เรียกมาตรวจสอบในการวิการติดคุกไปแล้วตอนนี้นะ
อืมอืม
นะศาลพิพากษาจำคุกไปแล้วนะครับ เนี่ยอย่างเงี้ย นะแต่เราก็ต้องตรวจสอบใช่ไหมฮะ
ครับ คือกรรมาธิการนี่กลายเป็นเป็นช่องทางเป็นเครื่องไม้เครื่องมืออย่างอย่างอย่างเคสที่คุณเจ๋งดอกจิกไปคุยเนี่ย
เนี่ยแต่ทีนี้
ก็พยายามจะบอกว่าไปเคลียร์ได้จบถึงกรรมาธิการเลยไม่งั้นเดี๋ยวเจอพวกก้าวไกลนะคือคือไม่ได้แปลว่าก้าวไกลเขาจะเอาด้วยนะแต่ว่าคนที่จะไปรีดไปขู่เนี่ยจะเอาช่องทางกับเครื่องไม้เครื่องมือของกรรมาธิการในงานในการเรียกเรื่องนั้นเรื่องนี้มาตรวจสอบเนี่ยไปขู่คนที่อาจจะถูกตั้งข้อสงสัยว่ามันจะได้จบ กลายเป็นว่ากรรมาธิการแทนที่จะทำ มีหน้าที่ในการตรวจสอบแต่มีคนกลางไปอ้างหรือไม่รู้เราก็ไม่รู้ว่ากรรมาธิการจะมีส่วน รู้เห็นอะไรด้วยหรือเปล่าครับท่านเสรีพิศุทธ์ครับ
อย่างในกรณีนี้นะว่าเราฟังจากเจ๋งเจ๋งก็ไม่ได้เป็นกรรมาธิการอะไรนี่ใช่ไหมฮะเป็นแต่ว่าทีมงานของรองนายกรัฐมนตรีท่านหนึ่งถูกไหมฮะ
อ่า ใช่ครับ
ก็อาจจะเคยผ่านงานมาบ้างอะไรแต่นั้นก็อาศัยไอ้ความรู้ที่ตัวเองพอมีอยู่บ้างเนี่ยเป็นช่องทางสมมุติว่าเรื่องกรมการข้าวมาอยู่กระทรวงเกษตรเป็นกรรมาธิการการเกษตรอะไรอย่างเงี้ยนะ อ้าวก็อาจจะยึด กรรมาธิการนี่ฮะเป็นช่องทางที่จะหากินต่างๆเหล่านี้
อืม
นะครับหรือจะเป็นกรรมาธิการ ตำรวจกรรมาธิการทหารกรรมาธิการไหนก็แล้วแต่นะครับถ้าตัวเองพอรู้จักคนในกรรมาธิการนั้นรู้จักประธานกรรมาธิการบ้างถ้าจะแสวงหาประโยชน์ก็อาจจะนำไปอ้างโดยที่กรรมาธิการก็ไม่รู้เรื่องก็ได้นะครับมันเป็นอย่างนั้นแต่ถามว่า
อืม อืม
จะมีไหมที่กรรมการรู้เรื่องด้วยก็มีนะฮะอย่างที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่นี่ไงนะครับก็ผมก็ดำเนินคดีจนศาลพิพากษาลงโทษไปแล้ว
อืม คือท่านเสรีพิศุทธ์เชื่อว่ามันสุดท้ายเนี่ยมันจะโยงมาที่ฝ่ายการเมือง
ครับ
ที่อยู่เบื้องหลัง
แล้วมันอยู่ที่คนด้วย
อืม
ที่ฝ่ายการเมืองเนี่ยมัน แม่ได้คนมาอย่างว่า เป็นอย่างเงี้ยนะซื้อเสียงกันมาแล้วก็มาหาผลประโยชน์กันลำบากนะ
อืม
ลำบากไม่เหมือนฝ่ายฝ่ายอื่นก็นี่นะครับกว่าจะได้มาอะไรอย่างแม้กระทั่งข้าราชการประจำเนี่ยนะ
ครับ
มันก็ใช่สะอาดที่ไหนมันก็ซื้อยศซื้อตำแหน่งกันเห็นไหมอย่างที่เราได้ยินกันอยู่ใช่ไหมฮะพอซื้อยศซื้อตำแหน่งก็ไปแสวงหากัน
อืม
แต่ข้าราชการมันไม่รุนแรงไม่หนักเหมือนเหมือนสสที่ต้องซื้อเสียงมาเนี่ยนะครับ
อืมทีนี้ทีนี้ถ้าส่วนตัวท่านนะ
ครับ
ท่านเชื่อไหมว่ามีใครอยู่เบื้องหลังมากกว่านี้หรือเปล่า
ผมเชื่อดิผมเชื่อนะครับ
อืม
ดีแล้วที่ ผู้การเต๋าเขาจะไปตรวจสอบนะฮะ ขยายผลขึ้น เนี่ยนะฮะคือความจริงแล้วเนี่ยดั้งเดิมนะไอ้ กองกับแต่ก่อนเป็นกองผมเป็นผู้การกองปราบนะ
ครับ
ไอ้กองกับเจ็ดปราบยาเสพติดนะกองกับปปปนะหรือท่องเที่ยวเนี่ยมันเป็นแค่กองกับอยู่ในกองปราบเท่านั้นเองเดี๋ยวนี้สามหน่วยนี่ไปเป็นไอ้ท่องเที่ยวไปเป็นกองบัญชาการแล้วนะปปปนี่จากกองกองกับก็เป็นกองบังคับการแล้ว
อืม
ยาเสพติดก็ไปเป็นกองบัญชาการแล้วแต่กองปราบยังเป็นกองบังคับการเท่าเดิมเลยนะครับนะทีนี้สมัยสมัยก่อนเนี่ยตำรวจนะมีอำนาจมาก โดยเฉพาะในเรื่องป้องกันและปราบปรามการทุจริตเพราะไม่มีปปชตอนนี้นะ นะผมเองดำเนินการโอ้ยในเรื่องนี้สามารถเอาคนมาดำดำเนินคดีได้เยอะแยะเลยนะครับจับแม้กระทั่งนักการเมืองจับรัฐมนตรีต่างๆได้หมดพอตอนหลังการเมืองมันเปลี่ยนนะขั้วอำนาจไปยึดอำนาจเปลี่ยนไปอำนาจไปอยู่ที่ปปชทั้งหมดนะครับปปทก็ดีปปชปปปก็ดีต่างๆก็เพียงแต่ว่าทำเรื่องส่งไปให้เขาทำเรื่องส่งไปให้เขา
อืม
นะครับแล้วตอนนี้อย่างที่บอกว่าการทุจริตประพฤติมิชอบมันมากขึ้น ยากที่จะมาหยุดยับยั้งแก้ไขเพราะทุกหน่วยมันทุจริตกันไปหมดนะ
อืม
ถามว่ามันจะต้องปรับปรุงแก้ไข ไอ้รัฐธรรมนูญนี้ไหมนะที่ไปให้อำนาจปปชเพียงหน่วยเดียวรับผิดชอบเรื่องการทุจริตทั้งหมดเรื่องไหนกูไม่สนใจกูก็ส่งไปให้คนอื่นเขาทำ
อืม
อะไรต่างๆอันนี้ก็แบ่งหน้าที่กับมันให้ชัดเจนไปเลยปปชรับผิดชอบอะไร สมมุติรับผิดชอบเฉพาะนักการเมือง นะครับว่าไปให้หมดโอ้โหปปชก็จะทำงานได้เต็มที่เลยไม่ล่าช้าอย่างนี้หรอกนะครับนะส่วนปปท
อืม
นะ
ครับ
หรือกรมคดีพิเศษจะรับอะไรก็ว่าไปเลยทำไปเลยมันเร็วด้วยกว่าด้วยมีคนช่วยด้วยอย่างตำรวจเนี่ยมีทั่วประเทศ
อืม
นะฮะไอ้ที่จะจับกุมดำเนินคดีเรื่องการทุจริตประพฤติมิชอบอะไรต่างๆเนี่ยนะหรือรีดเอาทรัพย์กระโชกทรัพย์แบบอาญาทั่วไปอะไรต่างๆอันนี้มันก็มีตำรวจทั่วประเทศที่จะทำงาน นะเครือข่ายกว้างขวาง นะครับนั่นมันสามารถทำงานช่วยเหลือสังคมได้เยอะแยะแต่พอไปถูกรวบอำนาจไปนะ
อืม
ตำรวจพวกนี้ก็ไม่ค่อยทำงานเลย ใช่ไหม เนี่ยมันเป็นอย่างนี้
ครับ
มือไม้ก็ไม่มีการทุจริตก็มากขึ้น
อืม
เพราะฉะนั้นอยากจะฝากทั้งรัฐบาลฝากทั้งสภาและนักการเมืองต่างๆอยากให้ไปช่วยแก้ไขกฎหมายตรงนี้ด้วยนะฮะซึ่ง แต่ก่อนผมก็เป็นสสอยู่นะครับแต่เราไม่มีกำลังพอเราเพราะเรามีไม่กี่เสียง
อืม
และล่าสุดก็มีผมเสียงเดียวเนี่ย นะก็เลยลาออกมาดีกว่าใช่ไหมฮะ
อืม
นะเราไม่มีกำลังพอที่จะทำก็พรรคการเมืองใหญ่อะมันมีเรื่องที่ต้องทำเยอะก็อยากจะให้ทำเรื่องที่เป็นประโยชน์กับประเทศชาติมากกว่า
ครับ
ไม่ใช่ไปแก้ไขกฎหมายไปทำอะไรเพื่อตัวเองกันนะครับทำเพื่อเพื่อสังคมกันบ้าง นะครับอะไรต่างๆทำนองนั้นนะ
เคสนี้เนี่ยท่านเสรีพิศุทธ์คิดว่าคนที่อยู่เบื้องหลังคุณศรีสุวรรณถ้ามันมีอย่างที่ท่านผู้การเต่าบอกเนี่ยคนที่อยู่เบื้องหลังได้ประโยชน์อะไรคือถ้าตัวเงินเนี่ยมันอาจจะโอ้โหก็คงไม่ได้มากอะไรอะไรนะถ้าสมมติว่าจะเป็นฝ่ายการเมืองเพราะว่าเขาเขาเรียกกันล้านห้าเนี่ยเอาแค่เฉพาะ สามสี่ คนนี้มันก็เหลือตกคนละไม่เท่าไหร่แล้วคงไม่ถึงกับส่งไปหรอกแต่ว่า วัตถุประสงค์ของคนที่อยู่เบื้องหลังคุณศรีสุวรรณเนี่ยมันคืออะไรฮะ
ไม่ที่มันโค่นล้มตำแหน่งตำแหน่งอะไรต่างๆกันด้วยหรือไม่อะไรเงี้ยมันอีกเรื่องนึงนะครับ
อ่าประเด็นอย่างนี้อ่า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 เป็นการเมืองภายในหน่วยงานอย่างนั้นใช่ไหมฮะที่ท่านมอง
นะ ใช่
อืมเอ่อสุดท้ายแล้วในวงการนักร้องเนี่ยหลังจากนี้สังคมจะต้องเอะใจไหมครับท่านศรีสุวรรณครับว่าถ้ามาร้องกันบ่อยๆแบบนี้ มันจะต้องย้อนกลับไปตรวจสอบด้วยหรือเปล่า
ก็ก็ต้องตรวจสอบหมดนะฮะอย่างในกรณีนี้นอกจากจะดำเนินคดีกับพวกข่มขู่รีดไถตามกฎหมายที่เกี่ยวข้องไปแล้วเนี่ยนะผมจึงฝาก ผู้บัญชาของกระทรวงเกษตรเลยไงฮะ
อืม
ว่าเรื่องที่เขาร้องไปก็ยัง ค้างคาอยู่นะต้องตรวจสอบด้วยไม่ใช่พอมีประเด็นนี้แล้วก็พุ่งไปประเด็นนี้อย่างเดียวอะไรเงี้ยนะฮะ
อืม อืมอืม
ตรวจสอบให้ชัดเจนอาจจะมีอะไรต่างๆนะครับ ที่ที่คาดไม่ถึงอีกก็ได้นะ
อืม
นะก็ช่วยๆกันคนละไม้คนละมือนะฮะ
คือการจับคุณศรีสุวรรณไม่ใช่การไปฟอกขาวไอ้เรื่องราวถูกร้องเรียนในในในหน่วยงานนะ
ใช่ใช่
คนละเรื่องกันนะ
ครับ ครับ
เพียงแต่ว่าคุณศรีสุวรรณก็ทำอย่างนี้ตามหลักฐานที่ออกมาเนี่ยมันก็ไม่ถูกจริงนั่นแหละ